สวัสดีทุกท่าน มีอีกหนึ่งจุดนะทุกท่านที่ปล่อยผ่านไม่ได้ น้ำขังพี่น้องเอ้ยตรงนี้ เอ่อ น้ำ น้ำขังอยู่ตรงถนน นี่ น้ำขังนะทุกท่าน มา เดี๋ยวเราจะมาจัดการ น้ำตรงนี้เป่งออกจากถนนนะทุกท่าน ป้องกันถนนพังในอนาคตเนาะ อ่า เดี๋ยวปล่อยน้ำออกก่อนนะทุกท่าน อ่า ไป ออกไป ดีกว่าขังอยู่ในนี้ เดี๋ยวสักพักก็จะหมดนะทุกท่าน ทีนี้มันก็จะไม่เป็นหลุมตรงนี้นะ เออ มันก็สิบ่เป็นหลุม ตอนนี้เนี่ยน้ำขังเวลารถเหยียบมัน มันตรงนี้มันนิ่มมันก็จะเป็นหลุมไปเรื่อยๆ นี่เราเป่งออกแล้ว เออ เฮาเคลียร์ออกแล้วพี่น้องเอ้ย เออ แป๊บเดียวหมดแล้วนี่ เออ ใช้ได้ทุกท่านเบิดแล้ว เออ เวลารถวิ่งก็แคะขนาดเลยอยู่นี่นะ บ่อยากเหยียบพี่น้องเอ้ย น้ำกระเด็นใส่ขา เออ ไป เดี๋ยวเราไปตรงโน้นอีก ตรงโน้นก็มีอีกนะท่าน มีอีกหลายจุดอยู่ อ่ะ เราก็เอาเป่งน้ำออกจากถนนเนาะ เออ เป่งน้ำ เป่งน้ำออกแล้วทุกท่าน น้ำออกหมดแล้วนะ น้ำไหลออกหมดแล้ว ไป ไปต่อ เดี๋ยวไปเป่งตรงโน้นต่อทุกท่าน อ้าย อ้ายจ้า ขยับเข้ามาเป่งน้ำใส่หน้าให้แน่ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำออกนะทุกท่าน มีอีกประมาณสองสามจุดนี่แหละ เออ มีอีกประมาณสองสามจุดนี่แหละที่น้ำมันท่วมขังเนาะ นี่นะจุดนี้ เออ เอาน้ำออกซะก่อนพี่น้องเอ้ย ไป จบ เดี๋ยวสักพักพรุ่งนี้มันก็หายไปนะท่าน เออมันจะได้ไม่เป็นหลุมมากกว่านี้ อันนี้ถนนเพิ่งจะซ่อมแซมใหม่นะท่าน เพิ่งจะได้รับการปรับปรุงเมื่อ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง แต่ว่ามีรถบรรทุกเนาะ เพิ่นเข้ามาบ่อยมันก็เลย เจือนนะพี่น้องเอ้ยเป็นธรรมดาของดินใหม่ เป่งน้ำออกซะก่อน อืม ไปหมาหมานี่เห่าดีขนาดเลย อ่าโธ่ มีรถมาทุกท่าน เดี๋ยวเขาชนตุก เราต้องหลบรถก่อน หลบรถซะก่อน อ่าเดี๋ยวรถมาชนตูด เดี๋ยวเป่งน้ำออกก่อนทุกท่าน เดี๋ยวมันถนนมันพัง อืม ไป จบ ตรงโน้นมีน้ำปริมๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเอาออกสักหน่อย ตรงนี้มีน้ำปริมๆอยู่ อืมอ่ะไป เพื่อประโยชน์สาธารณะพี่น้องเอ้ย มีอีกตรงนี้อีกหน่อยนึง เออ ตรงนี้นิดเดียวไม่เป็นไร เอาตรงที่มันเยอะๆนี่หน่อย เออ นี่ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้มันจะเป็นแบบนี้อยู่ทุกวันนะทุกท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้รถบรรทุกมาเหยียบมันก็จะขังแบบนี้อีก เราก็มาเป่งอีก เออ มันจะมีรอยรถมาใหม่อีกนะ เราก็เอาออกเรื่อยๆนะทุกท่าน เออ มันไม่ไม่จบแค่วันเดียวนะ มันก็จะมีทุกวันนะ เพราะรถบรรทุกเข้าทุกวันนะนะ เออ ไปโอเค หมดแล้วทุกท่าน น่าจะหมดแล้วนะ ฝากไว้เท่านี้ครับผม เออสวัสดีครับ